ไม่ได้ร้องคู่กับใครเลยอ่าแต่เดี๋ยวฟังเพลงเดียวผมก่อนนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแทนความรู้สึกนะครับของผมเองเพราะว่าอยู่ The Star ตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนตอนนี้เนี่ย The Star แปด The Star เก้า The Star สิบแล้วสองปีแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่วันนี้มาเชียร์นะฮะยังคงอยู่ด้วยกันนี้เออดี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 พูดดีพูดดี ขอบคุณมากๆนะครับโอ้โหมาชูป้ายไฟกันมากรี๊ดกันมาร้องเพลงกันนะครับเพลงนี้ก็อยากจะมอบให้กับทุกๆคนในวันนี้เลยนะฮะลองฟังเลยครับ เพลงอะไรอ่ะรู้เปล่า ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยรู้ทุกใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก ไม่กี่คนที่จะคอยชื่นใจ มีแค่เพียงไม่กี่คนที่เชื่อใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันให้ใจ แค่บางคนที่อยากบอกรักดังๆมา ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก ดีๆโอ้ ท่อนสุดท้ายนะฮะ บอกรักกันดังๆนะฮะ มา และ ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆอยากบอกว่าฉัน รักเธอ อีกครั้งรักใครนะ คนดี กรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับผม โอ้โห พูดได้คำเดียวว่าชื่นใจมาก ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก <laughs> มีคนบอกว่ากรี๊ดเป็นลูกคอเลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับแต่ว่าแรงกรี๊ดยังเหลืออยู่ใช่ไหมฮะ เออเพราะต่อไปเนี่ยจะเป็นช่วง finale แล้วเพราะว่า เดี๋ยวผมจะมีคนขึ้นมาร้องกับผมครับเดี๋ยวก่อน โอเคอ่า